ป้าไลทอดไข่นกกระทาลูกใหญ่ค่ะพี่น้องลองทำไข่นกกระทามีไส้ค่ะนี่ใส่ไส้ด้วยนะคะ ลูกใหญ่มากลองทำดูค่ะนะ ไข่นกกระทามีไส้ค่ะนะใส่ไส้ค่ะพี่น้องนะคะ น่ากินไหมคะลูกเบ้อเร่อเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ไข่นกกระทา <coughs> ไข่นกกระทามีไส้นะคะ ใครเคยกินบ้างคะป้าไลลองเอาไส้ใส่ดูแล้วก็จะทอดมันจะพองดีมากเลยนะคะ การทอดไข่นกกระทาไปละป้าไลจะทอด ผสมกันนะคะเนี่ย อันลูกใหญ่นะใส่ไส้ค่ะนะอันลูกเล็กไม่มีไส้นะคะ ไปดูจะอร่อยไหมป้าไลลองทำดูวันนี้วันแรกค่ะนะพี่น้องค่ะอ่าไข่นกกระทามีไส้ค่ะพี่น้อง <laughs> ลูกเบ้อเร่อเลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวให้นะ น่ากินไหมคะนะคะขอจบคลิปแค่นี้นะคะเนี่ยไข่นกกระทามีไส้ดูค่ะลูกเบ้อเร่อนะคะใส่ไส้นะคะใส่ไส้หวานค่ะนะ นะคะ นะ อ่าจบคลิปแค่นี้นะคะเดี๋ยวเอาขึ้นแล้วค่ะนะคะ จะดูจะอร่อยไหม ทำเป็นวันแรกค่ะทำเป็นวันแรกต้องดัดแปลงหลายๆอย่างนะอ่า นะคะนี่ค่ะเห็นไหมทอดแล้วมันจะเป็นอย่างนี้พี่น้องค่ะใส่นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะลูกเบ้อเร่อเลยค่ะขอจบคลิปแค่นี้นะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็กดแชร์ให้ป้ามาลัยด้วยนะคะกดถูกใจ